ล่าสุดชาวเน็ตเป็นห่วงโตโน่ ภาคิน ก่อนโยงถึงอดีตรักเก่า กลายเป็นดราม่าหลังจากที่โตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์นักร้องชาวล็อกยังคงเดินหน้าทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคม และล่าสุดโตโน่ ภาคินได้ไลฟ์สดชี้แจงว่าไม่ต้องห่วงผมเลย ผมเข้าใจดีในหลายๆเรื่อง และผมเข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เพื่อใคร เพราะอะไร ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจให้ ขอบคุณที่ช่วยบริจาคยอดทะลุล้านแล้ว ขอบคุณแทนหมอพยาบาล ขอบคุณที่เราจะช่วยหมอพยาบาล ช่วยดูแลสิ่งแวดล้อม ผมเป็นตัวเชื่อมเล็กๆกับกิจกรรมนี้ของผม ตอนนี้สำหรับผมมันเซอร์ไพรส์มาก ยอดบริจาคทะลุล้าน สำหรับผมไม่ว่าจะกี่บาทกี่แสน มันเป็นกำลังใจหมดเลย กับการจะช่วยเหลือ ผมโตมาจนถึงอายุขนาดนี้ผมเห็นเยอะแล้วกับคนพูดความเห็น แต่ผมเชื่อว่าโลกจะดีขึ้นได้ด้วยการลงมือทำไม่ว่าใครจะถนัดแบบไหน ผมสะดวกและถนัดที่จะทำแบบนี้ ผมก็พยายามช่วยในสิ่งที่ผมพอจะทำได้ ส่วนใครจะเอาภาพไหนประโยคไหน หรือจะตัดเสียงผมไปใช้ไม่เป็นไรเลยครับ ผมเข้าใจว่าผมต้องโดน ผมกำลังดัง ผมเหนื่อยจังกับความดังของผม และในวันนี้นั้นโตโน่เดินหน้าต่อซ้อมว่ายน้ำวันแรก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เมตร ก่อนลงว่ายจริงในน้ำโขง โดยเจ้าตัวได้เขียนข้อความว่าซ้อมกับบึงตะโกครั้งแรก และได้มีโอกาสฝึกว่ายน้ำเพื่อดูแลเพื่อนๆที่อยากจะมาร่วมว่ายด้วย มีความสุขมากครับ ระยะทางวันนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เมตร จากระยะจริง หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตร ยังห่างไกล แต่เราจะพัฒนาขึ้นในทุกวันครับ เหลือเวลาอีก สิบสี่ วัน จะได้เห็นว่าแม่น้ำโขงที่นครพนม และท่าแขกสวยงามขนาดไหน จากน้ำใจรอยยิ้มของคนไทย และคนลาวทุกคนครับ แต่แล้วมีชาวเน็ตรายหนึ่งโพสต์คลิปแม่น้ำโขงปัจจุบัน ลงพร้อมระบุว่าดูน้ำไหลน่ากลัว คุณโตโน่จะว่ายไหวหรอ มีชาวเน็ตหลุดโฟกัสพูดถึงแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่าโตโน่คิดถึงน้องแตงโม นึกว่าคิดอยู่คนเดียว หรือเขาจะไปหากัน พูดเหมือนกัน คือเรานึกถึงคำสาบานคำสัญญาที่ว่าผมจะรักภัทรธิดาตลอดไป ขนลุกเลยค่ะ นึกเหมือนกันแต่ไม่กล้าพูด อ้าว เราก็คิดเหมือนกัน หรือเขาจะไปด้วยกัน แค่คิดนะคะ ถ้าเขายังไงก็จะว่า คือมีแนวจูงใจไหมคะ อดีตเขาเคยรักกันมากๆ นึกว่าคิดอยู่คนเดียว มีอะไรดลใจให้ลงน้ำหรือเปล่า ใครห้ามก็ไม่ฟัง คิดเหมือนกันว่า หรือจะถึงเวลาของเขา เขาคงรอกันอยู่เป็นต้น